มึงเบิ่งกูแหน่มึงก็ดี
มื้อนี้ มาหลิ้นนำหมู่มื้อนี้ มายามแม่กูด เพิ่นก็เลย สิให้เพิ่นร้องเพลงให้ฟัง เพราะว่าอยากเห็นหมู่ร้องเพลงอยากให้หมู่มีความสุข
เออ
อยากให้หมู่มีความสุขอยากให้เพิ่นร้องเพลงให้เพิ่นร้องเพลงให้เพิ่นต่ออายุเพิ่นให้เพิ่นมีความสุขให้เพิ่นเซาไวๆมาฟังเพลงนำกันเด้อ
อือหือ
นักร้องเสียงดีตั้งแต่ใดๆนี่อยากลองเบิ่งตอนนี้ว่ายังสิเสียงดีคือเก่าบ่อ่ะเลยลองเลย อ่ะลองลอง
ยังไง
เด้อ่ะ ให้เพิ่นร้องเพลงที่เพิ่นมัก ข้อยก็สิกินมักกะโลมากินมักโลนำกันเด้อนี่
ยังไงกูไปช่วย
เทียนไขเทียนไขเทียนไขไฟฟ้า เพลงเพิ่นมักร้อง
โอ้ย กูห้องบ่เป็นดอกตัว
ใส่เพิ่น ให้เพิ่นร้องให้ฟังอ่ะน้อยหนึ่งก็เอาต่ออายุเจ้าให้เจ้ามีความสุขอ่ะร้องร้องร้องสิฟังสิฟังเอาไว้
อยู่ไสแหละผักมันน่ะ
เด้กำลังเสือขึ้นดีๆอ่ะเด้ วันนั้นมันก็เป็นเหมือนเส้นเทียนไข
เส้นเทียนไข
อ่า
อย่างที่มีความเพียง กูลืมแล้วนั่นกู
ที่
กูลืมแล้วกันได้เลยกูลืมโลด
ที่มีความความหมายเธอจะ
แค่เพียงเป็นบางครั้งคราว
เออเอาหลับไป
เธอจุดสันเพื่อกันเวลา เมื่อตอนไฟฟ้าไม่มาและมืดดับไป
เออลองด้วย
ยอมเผาตัวเองเปล่งแสงเพื่อเธอ
เออ ลองด้วย
เต็มใจเสมอเพื่อเธอสันทำด้วยใจ
อืม
แม้ว่าเธอจะเป็นเพียงแค่
อ่ะลอง
แต่ในหัวใจ ของเธอเพื่อรอไฟมา
อ่าอ่ะลองด้วย
อยากทำให้มากกว่านี้แต่มีค่าเพียงเท่านั้น อยากอยู่กับเธอนานๆแต่มันเป็นไปไม่ได้ เป็นแค่เทียนไขจะเทียบอะไรกับไฟฟ้า ฉันมันคงรักลูกตาเมื่อไฟฟ้ามาสว่างไสว ก็เข้าใจดีไฟมาและเทียนต้องไป แล้วเธอเนี่ย
แล้วเธอจะดับเทียนไข
จะดับเทียนไข ที่แสงมีเพียงเล็บดี เห็น น้ำตาเทียนหลั่งลงเป็นทาง นี่คือเบื้องหลังแสนเศร้าของความหวังดี ไฟฟ้ามาค่าเทียนไม่มี มาถึงวันนี้เหลือเพียงแค่น้ำตาเทียนโอ้
นะ <laughs> นักร้องเสียงดีสาฟังตามไปอีกจังหน่อยจังหน่อย
ยับไปยับไปยับไป
มวนบ่เขามาเห็นน้ำมูเห็นหมูร้องเพลงให้ฟังเขากันมีความสุขเขาจะให้หมูมีความสุขคือกันเนาะ
โอ้ยจะแม่นดิ
อ้าวตอบได้จ้ะ ขอเท่าไหร่ อ้าว
ขอเธออย่ามองมาทางนี้ ไม่
ตอบต่อได้
ไม่อยากให้เธอ ต้องมาเห็นน้ำตาเทียนหมด
แอน <laughs> อยากอยู่กับเธอนานๆ แต่มันเป็น
ไปไม่ได้
เป็นแค่เทียนไขจะเทียบอะไรกับไฟฟ้า
สันมันคงรักลูกตาเมื่อไฟฟ้ามาสว่างสวัย
ก็ข้า
ก็เข้าใจดี ไฟมาและเทียนต้องไป แล้วเธอก็ดับเทียนไข ที่แสงมีเพียงลิบหลี
เห็น
น้ำตาเทียนตามทาง ก็คือเบื้องหลังแสนเศร้าของความหวังดี ไฟฟ้ามาค่าเทียนไม่มี น้ำออก
มา
มาถึงวันนี้เหลือเพียงแค่น้ำตาเทียน โอ้ตัวมึงจะถ่ายนะ
ทายเก็บไปเบิ้ง เก็บไปไปทีละนึกเก็บไปเบิ้ง เฮ้ยจะร้องเพลงอะไรอย่างสิก็ดีใจแล้ว เพราะว่าเจ้าสิจื้อ ไล่ซ้ำใด ความทรงจำเจ้าสิมาซ้ำใดพอเห็นจะร้องเพลงได้ซ้ำนี้คือว่าจะดีแล้วคือว่าความทรงจำเจ้าดีขึ้นร้าย จักหน่อยอีกบ่ลดบ่นานจะกระเซ้าแล้ว แม่นบ่ดีใจบ่ด่ะ
แม่ดีใจ
ดีใจเขาเห็นตัวเป็นแบบนี้เขาดีใจแล้ว เห็นตัวร้องเพลงได้เขาก็ดีใจแล้ว บ่คิดว่า
ดีใจ
บ่คิดว่าหมู่สิเศร้าไว้ปานนี้ ย้อนสิเศร้าไว้เนี่ย ไหลกำลังใจครอบครัว กำลังใจลูกเต้าเบิ่งแย่งดีแต่ก็เศร้าไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องคอยมาหาหมู่เห็นหมู่ ดีไว้ผมก็ดีใจเนาะเพราะว่าหมู่ไปนำกัน เพิ่นร้องเพลง เขาก็เต้นเพิ่นเป็นนักร้อง <laughs> ข้อยเป็นนักเต้นข่อยนี่เขาร้องเพลงบ่เป็นแต่พอเพิ่นนี่เป็นนักร้องนักนักร้องในห้องเวลาไปนำกันหมู่คู่หลายคู่หลายคน คอยคอยเห็นมักร้องเพลงแต่ขอร้องบ่เป็น แต่แต่พรเป็นแต่เพิ่นนี่ร้องเพลงเป็นเทิงร้องเพลงเทิงเต้นเป็น
เดี๋ยวเศร้าลงเลยตู้ได้คุย
บ่ได้มา หมู่คู่หมู่คู่เป็นแต่ก็ <laughs> ไปไผไปมันบ่ได้มาหากันเพราะว่าหมอไปบ่ได้เด้ หมอบ่สำบายหมอไปบ่ได้แต่ว่าได้ส่ำนี้ก็โอเคได้ดีแล้วอีกบ่โดนเนาะก็เซากว่านี้อีกเนาะ เซาไวๆอยู่ดีมีแรงเข้าไปนำกัน
แม่น
มีเจ้ามีข่อยมีหมู่หลายคนไปนำกันครบทีมงาน นี่บ่ครบทีมงานไปไผไปมันมันก็บ่ม่วน ขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจเนาะเป็นกำลังใจให้หมู่เซาไวๆต้นๆจะได้มาหากัน แต่เห็นนี่ก็ดีใจนี่ไปกินข้าวเบื้องเดียว
อืม
กินข้าวนำกันเด้อนี่นี่อาหารเพิ่นนี่
เออ
อ่า
มาเด้อมาเด้อ
เออมาเริ่มมาเริ่มเพิ่นว่า <laughs>